สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ค่ายเซียนครืนมุสลินก็สิได้มา จัดโป้คืนแขวนดักนกกวัก ดักนกอีลุ่ม เป็นราคาพิเศษครับผมที่ทางค่ายเซียนครืนมุสลินได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องนะ ภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ คืนแขวน สี่สิบเอ็ด บวงแบบหมุนไดแถมลังเก็บหนึ่งอัน แถมกระดิ่งหนึ่งอัน ราคา สองร้อยหกสิบ บาท ฟรีจัดส่งด่วนบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านครับ นี่คือ สองร้อยหกสิบ บาทครับผม รอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน สองร้อยหกสิบ บาทเนี่ยต่อหนึ่งชุด ในมือผมนี่คือ จ่ายเงิน สองร้อยหกสิบ บาทหลับไปทั้งเบิดเลยครับผม เป็นคืนแขวนดักนกกวักดักนกอีลุ่ม สี่สิบเอ็ด บวงแบบหมุนได บวงขนาด สี่จุดห้า นิ้วครับผม สาย พี อี ห่วงทองเหลือง เอ็น เบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ สำหรับท่านใดที่ตามหาคืนแขวนก็ทักเข้ามาได้ครับผม ทักเข้ามาได้ ภาพรายละเอียดก็ตามข้างหน้าตามภาพเลยครับผม มักชอบก็ โทรมาสั่งได้ครับผม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ หรือสิทักเฟซกับอรรถพลช่อทอง ส่วนท่านที่สิเข้าไลน์ก็เดี๋ยวผมพิมพ์รายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับผมช่องทางการติดต่อนะฮะ เป็น รายละเอียดใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายเซียนครืนมุสลินได้นำมา จัดโปรให้พี่ให้น้องกันครับผม ความสวยความละเอียด เหมือนกันทุกชุดครับผม หรือสนใจอุปกรณ์อื่นๆก็สั่งเข้ามาได้ครับผมก็ขอ ฝากรายละเอียดไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ